บนโซเชียลมีการแชร์ว่ามีงานวิจัยที่บอกว่าไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์อังกฤษไม่รุนแรงอย่างที่คิด แม้จะติดต่อกันง่ายขึ้น แต่ไม่ส่งผลต่อความรุนแรงของโรค ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ที่หน่วยไวรัสวิทยา ภาควิชาจุลชีววิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาครับ ที่เขาแชร์กันว่าไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์อังกฤษไม่รุนแรงอย่างที่คิดนี่จริงไหมครับ
ไม่จริงฮะ มีการศึกษาหลายอันเลยครับที่บอกว่ารุนแรงกว่าครับ แต่ว่าก็ vary ไปนะครับ ระหว่างประมาณ 1.4 เท่าถึง 1.6 เท่า แต่ว่าอัตราการตายนะครับมีเสียชีวิตมากกว่า
แต่เขามีการพูดถึงว่าเรื่องนี้เป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์นะครับ
ผมก็พยายามไปดูใน Lancet ที่เป็น Public Health นะครับ ก็พบว่าพูดเหมือนกันใน Nature ที่ตีพิมพ์ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งในวารสาร Nature ซึ่งเป็นวารสารทางการแพทย์ที่ดีมากในระดับโลกนะครับ ใช้คนจำนวนมากเลย แล้วก็ศึกษาเปรียบเทียบกันระหว่างสายพันธุ์เก่าคือสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ กับสายพันธุ์ใหม่ที่พบครั้งแรกที่เคนต์ที่ประเทศอังกฤษนะพบว่ามีอัตราการตายสูงขึ้นครับ คราวนี้เวลาเราทำการศึกษานี่นะครับ ผลอาจแตกต่างกันไม่แตกต่างกันมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีเกณฑ์ในการนับยังไง แต่ผมพูดได้ตอนนี้ว่ามีงานศึกษาหลายชิ้นมากที่บอกให้เห็นว่าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนอกจากมันจะแพร่พันธุ์ได้เร็วแล้วเนี่ยยังทำให้คนมีเสียชีวิตมากขึ้นด้วยครับ
เขาบอกอีกว่าวัคซีนต้านโควิด-19 ที่มีอยู่มีแนวโน้มว่ายังคงมีประสิทธิภาพในการต้านไวรัสสายพันธุ์อังกฤษจริงไหมครับ
จริงครับ ต้องยอมรับอย่างนี้นะครับ ข้อที่ 1 วัคซีนชนิดนี้มันทำมาจากไวรัสสายพันธุ์เก่านะครับ สายพันธุ์อู่ฮั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะให้มันคุ้มครองให้ดีที่สุดนี่คุ้มครองในคนที่ติดเชื้อจากสายพันธุ์ดั้งเดิม เพราะฉะนั้นในสายพันธุ์ใหม่เนี่ยยังไงมันต้องลดลงแน่นอนนี่ต้องยอมรับ แต่ลดลงไม่มาก ลดลงยังอยู่ในเกณฑ์ซึ่งสามารถป้องกันได้
แล้วไวรัสโควิดสายพันธุ์อังกฤษนี่เป็นยังไงครับ
สำหรับสายพันธุ์ B117 หรือสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยครับ คือจะบอกเขาว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่เกิดจากอังกฤษเองมันก็อาจจะไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะครับ แต่เนื่องจากอังกฤษเป็นประเทศซึ่งมีการวิเคราะห์พันธุกรรมของไวรัสเยอะมากนะครับ เวลาจะเจอเชื้อกลายพันธุ์เนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเนื่องจากเขาวิเคราะห์มากเขาเลยมีโอกาสที่จะเจอมากพบครั้งแรกที่แถวๆภาคใต้ของอังกฤษในแถวๆเคนนะครับ ตอนที่พบครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่ในอังกฤษเนี่ยนะครับยังเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมอยู่ จากนั้นไม่นานสายพันธุ์นี้ดูเหมือนว่าความแข็งแรงอัตราการแพร่พันธุ์เนี่ยนะครับมันดีกว่าไม่นานเลยครับทำให้อังกฤษทั้งเกาะเนี่ยแทนที่เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมกลายเป็นสายพันธุ์อังกฤษหมด เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นในหลายประเทศเลยนะครับกำลังจะเกิดขึ้นในอเมริกาแล้วก็คิดว่ากำลังจะเกิดขึ้นในไทย
และทำไมไวรัสโควิดสายพันธุ์อังกฤษถึงได้แพร่เร็วกว่าล่ะครับ
เวลาบอกว่ามันจะติดต่อร้ายแรงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีจากข้อสังเกตนะครับในห้องปฏิบัติการที่เมืองไทยเองเนี่ยพบว่าเวลาเราเจอไวรัสเอาสวอปจากคอจากจมูกมานะครับเราเจอว่าไวรัสที่ตรวจพบเนี่ยมันเยอะกว่าไวรัสในพีคที่ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นไปได้ว่าเวลาคนติดเชื้อแล้วเนี่ยเวลาปล่อยเชื้อออกมาจากร่างกายไม่ว่าจะเป็นทางไอ จามน้ำมูกอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะมีปริมาณเชื้อมากกว่าต่อหยดต่อปริมาตรของสิ่งคัดหลั่งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมันแพร่พันธุ์ไปเนี่ยมันก็จะเร็วมากกว่าครับ
แล้วอาการที่พบจากการติดเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์อังกฤษนี่แตกต่างกับสายพันธุ์ดั้งเดิมยังไงบ้างครับ
อย่างที่คงเห็นจากข่าวนะครับว่าปัจจุบันเราพบว่ามีคนที่มีอาการแปลกๆเยอะขึ้นนะครับเช่นมีคนมาด้วยอาการทางตาแดงอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีผื่นขึ้นตามตัวแล้วก็มีอาการอื่นๆอีกนะครับเช่นเริ่มมีไวรัสลงปอดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้มันดูน่ากังวลเพราะว่าทั้งมันแพร่เร็วด้วยก็เราเริ่มระวังตัวเองน้อยลงนะครับก็ยอมรับมันก็ติดเร็วมากขึ้นแล้วเนื่องจากมันมีอัตราการตายสูงแล้วก็อัตราการลงปอดเนี่ยเยอะมากขึ้นก็น่ากังวลนิดนึงครับ
ถึงแม้ไวรัสจะมีการกลายพันธุ์แต่มาตรการป้องกันที่เราทำอยู่ก็ยังคงสำคัญครับ
ผมคิดว่าการป้องกันเนี่ยนะครับก็คงไม่พ้นแนวทางดั้งเดิมนะครับใส่มาสก์ล้างมือบ่อยๆแล้วก็พยายาม social distancing นะครับรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลประมาณ2เมตรขึ้นไปนะยิ่งดีอาจจะมีข่าวกระเซ็นกระสายช่วงนี้นะครับแต่อย่าเพิ่งตกใจไปว่านักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าโควิดเนี่ยสามารถแพร่ได้ในละอองฝอยขนาดเล็กนั่นแปลว่ามันไปได้ไกลกว่าเดิมมันไปได้ไกลกว่า2เมตรนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งไกลกันจะยิ่งปลอดภัยครับ
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์กันว่าไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์อังกฤษไม่รุนแรงอย่างที่คิดนี่เป็นยังไงครับ
ไม่ควรแชร์ต่อนะครับเพราะว่ามันรุนแรงกว่าชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักฐานที่เมืองนอกที่เขาตีพิมพ์แล้วแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็หลักฐานที่เมืองไทยที่เราประสบปัจจุบันนะครับว่ามีคนป่วยต้องรับการรักษาเข้าโรงพยาบาลมากขึ้นแล้วก็เข้า ICU มากขึ้นมีอาการลงปอดได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าแชร์ต่อเลยครับ
การศึกษาหาข้อมูลให้รอบด้านจะทำให้เราเข้าใจถึงเรื่องนั้นๆได้อย่างถูกต้องนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ คิดก่อนแชท ชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม